นิดให้คิดถึงเอแล้วก็เจมาวันนี้ก็พอแล้ว
ดูสิวันนี้ใส่เสื้อเชิ้ตผูกไทมากะจะมาร้องสบายๆ
ตอนนี้เป็นกรรมกรมากเลยครับน้องเจ
<laughs> เอ็มแม่ผมซื้อให้นะเสื้อตัวเนี้ย
จริงเหรอครับแต่โอ้ ก็สวยคนก็หล่อแต่เหงื่อท่วมตัวไงครับอย่างเงี้ย
อีกแล้วครับท่าน <laughs> เปลี่ยนเสื้อไหมเหรอ ไม่เปลี่ยนครับผม ผมไม่เปลี่ยนครับ ผมชอบ อ่ะ ยังไงก็สี่เพลงเอ้ยโน่สี่เพลงครึ่งนะครับผมผ่านไปแล้วโอเคกันไหม
ค่ะ
โอเคโอเคเนาะ
มากเอาโอเค
ไม่โอเคเหรอ
ใช่พี่เอเหนื่อยเองอะสิลูกพี่เอบอกเขาว่าหกเพลงแต่กูเต้นไม่ไหวแล้วเนี่ย
ต้องดูว่า
เพลงหน้าขอนั่งดูอย่างเดียวนะ
พี่อา พี่อาอยู่ไหน พี่อาออกมาหน่อยแล้ว
น้องอากำลังขายขนมโรตีสายไหมอยู่ค่ะให้น้องเจมส์ร้องเพลงสดค่ะ
ให้น้องจะร้องเพลงสดอีก
อย่างนั้นเอาเพลงเออข้าวบดินดีไหมคะเพลงที่พี่อยากฟังทุกครั้ง
เพลงข้าบดินทร์เพลงไหนครับพี่เอ โหมดดวงใจเหรอครับ
ใช่
คุยคุยกันไปก่อนนะ
เจมส์หิวตำแหลยัง น้องโยเรียกพี่อาให้หน่อยดิพี่อาพี่อา
ไปพี่อา พี่อา
เขาตามหาแม่เลี้ยงค่ะ
อ๋อพี่อาบอกพอแล้ว
โอเค
พี่อาบอกพอแล้ว
เดี๋ยวไปนั่งทานก่อนเพราะว่ายังไม่ได้ทานข้าวเลยนะ
พอแล้ว ใช่ ก็จริงๆก็วันนี้ก็สนุกครับแล้วก็ผมก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับ
ใช่มากแล้วครับ
ไม่พอแล้วยังไม่พอเหรอครับผม ฮะต้องบอกว่าพอสิ <laughs> รอเล่นครับก็ไปทานข้าวกันดีกว่าวันนี้ก็อีกยาวไกลครับไหนก็ไหนจะมีเดี๋ยวต้องสัมภาษณ์เด็กๆทุกคนอีกนะครับ
ไม่ต้องครับน้องเจมส์พี่สัมภาษณ์ไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเหรอครับพี่เอ
คุยกับน้องเจมส์อย่างเดียวจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากอย่างเนี้ยค่ะ
อ๋อ โอเคครับผม
น้องเจมส์จะได้มีเวลาใกล้ชิดพี่เอแล้วก็แฟนคลับได้อย่างเต็ม
ดีดีครับดีที่สุดเลยครับพี่เอก็ อย่าลืมไปซื้อโรตีสายไหมนะครับ
อย่าลืมซื้อโรตีสายไหมแล้วก็สัญญานะคะใครซื้อสิบถุงมาก่อนน้องเจมส์มาหนึ่งครั้ง้
โอ ยสิบถุง ต้องบอกนะครับว่าอย่าลืมนะครับนอกจากจะฝากร้านน้ำแผลสาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับอย่าลืมฝากร้านของผมด้วยนะครับผม โอลาดกระบังนะครับผม คือถ้าเกิดใครไปจ้าเอ๋ผมบังเอิญตรงนั้นนะวันนั้นแบบผมไปพอดีคุณจะเป็นผู้โชคดีมากๆเลย
น้องเจมส์ครับช่วยบอกให้ทุกคนมีบัตร member ด้วยนะครับผม
บัตร member ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใบละหนึ่งร้อยบาทอย่างเนี้ย
อ่าใบละหนึ่งร้อยบาทบัตร member ก็จะได้ส่วนลดเนาะ
ไปซื้อตรงซ้ายมือเนี่ยค่ะลดสิบเปอร์เซ็นต์นี่เนี่ยค่ะ
ลดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับดีเลยครับเพราะก็เอ่อถ้าใครมาทานบ่อยๆแถวนี้หรือว่าถ้าเกิดอยากมีสะสมเอาไว้
ครับผม ค่ะ บ้านใครอยู่แถวนี้บ้างคะ
อ่าเต็มเลยมากันเต็มเลย
โอ้เยอะมากเลยสงสัยต้อง ต้องจ้างเจมมามาหลายรอบแล้วแหละ
มาอุดหนุน
สงสัยต้องจ้างมาเพิ่มนะคะสงสัยต้องเอาน้องเจมมาอีกเห็นนะ
ที่นี่ใช่ไหมครับที่นี่เยอะมากเลยครับแล้วก็เอ่อใครที่อย่างที่บอกนะครับอยู่แถวนี้ก็มากันบ่อยๆใช่ไหมพี่เอ
ค่ะถูกต้อง
ร้านเราจะได้เอ่อเจริญเจริญเจริญ
จริงๆแล้วแบบว่าเราอยากให้ทุกคนได้ทานอะไรที่มันอร่อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ร้านเรา
ใช่ ราคาไม่แพงด้วย
ไม่แพงครับแต่เหมือนกับนั่งกินอยู่ใกล้ซุปตาอย่างเงี้ยค่ะความรู้สึกเหมือนพี่เอนั่งมองอยู่อย่างเงี้ยค่ะใครลูกหลานสวยหล่อก็เอามากินเหมือนกินข้าวตากรรมการอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เพราะ นั่นไง เมื่อก่อนนะผมเจอพี่เอครั้งแรกนะครับผมเจอ
ค่ะ
ครั้งแรกจริงๆพี่เอนอกจากที่ฮ่องกงเราเจอกันที่งานเลี้ยงงานหนึ่งแต่ตอนนั้นผมไม่รู้คือพี่เอ
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ จริงเหรอนึกว่าใครเสนาหอยเหรอหรือว่าใครคะ
จริง
ไม่อะไร พี่หอยก็ก็หล่อพี่หอยก็หล่อ
พี่พี่พลพลไม่ใช่
เออแล้วนะบน
นะพี่ชาย
คนเดินถนนคนหนึ่ง
ก่อน ก็นั่นแหละก็ใครที่พาลูกหลานมาที่นี่มาสาขาตำแหลก็อาจจะเจอพี่เอพี่เออาจจะพาเข้าสังกัดก็ได้นะคะ
ใช่
อ่าหรือไม่ก็มาชิวๆก็ได้
ในในฐานะที่ตัวเองก็คงเลยวัยกันแล้วหลายคนเลยนะก็เอาเอาหลานเอาคนแถวบ้านมามาพี่เอเจอ
เลยไวกันยังลิ
ไอ้นี่กำลังกำลังจะโตอย่างเนี้ยค่ะ
เลยไวกันยัง อ่าโอเคงั้นนี้เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อนดีไหมครับพี่เอ
ใช่เดี๋ยวพาน้องเจมไปทานตำแหลสาขาปิ่นเกล้าก่อนนะคะแล้วระหว่างรอพี่เอนี่ก็คือใครอยากซื้อสายไหมซื้อใครอยากทำบุญวันที่สามสิบเอ็ดตุลาด้วยกัน
อ๋ออ่าใช่
มีซองมาเรียอะไรนะคะคนละแล้วแต่จิตศรัทธาเลยอย่างเนี้ย
ใช่ครับแล้วใครไปด้วยก็ไปนะครับผมวันนี้
อะไรนะคะ ใส่ไปเรียบร้อยแล้วอนุโมทนาสาธุนะคะขอให้รวยและขอให้สวยมากนะคะอย่างเนี้ย
เรียบร้อยแล้ว ครับ ครับผม ข้างหน้าเข้ามากันเป็นกลุ่มเลยนะครับผมข้างหน้าตรงนี้
นะคะขอโทษนะคะ
โอเค
ถ่ายไม่ทันตอนท่าน่ารัก